ดวงชะตาของท่านที่เกิดในปีระกา ประจำพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการพยากรณ์ทั้งปี ลักษณะนิสัยโดยทั่วไปของท่านที่เกิดในปีระกา ปีระกาเป็นธาตุทอง สว่างสวย รูปงาม ดูภูมิฐานสูงศักดิ์ มีสติปัญญาเฉียบคม มีความสามารถในการบริหารจริงจัง เด็ดเดี่ยว เด็ดขาด หงุดหงิดขี้บ่น รักการต่อสู้ ชอบโต้แย้ง ถึงขั้นทะเลาะวิวาทก็ไม่กลัว เป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยม ตีบทแตกเสมือนจริง จัดการทรัพย์สินการเงินได้อย่างดี เงินทุกบาททุกสตางค์ต้องเกิดประโยชน์ชัดเจน เป็นคนที่รักสวยรักงาม ไม่เสียดายในการซื้อของตกแต่งบ้านที่พัก อวดโชว์ที่อยู่อาศัย ตรงไปตรงมา ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ค่อยยอมแพ้อะไรง่ายๆ มักจะเสนอความคิดเห็นที่แตกต่างกับชาวบ้านทั่วไป หรือแม้กระทั่งผู้บังคับบัญชา ชอบวิจารณ์เจ้านาย ถ้าพบความผิดพลาดมักจะทำให้ผู้อื่นเสียหน้า ไก่จุกจิกขี้บ่น ขี้คุย พูดจาบางครั้งก็ดูไร้สาระไม่เข้าท่านัก เข้าใจยากจับผิดขุดคุยค่อนแคะ ถึงจะใจดีแต่คนมักจะคิดว่าโหดร้าย ภายในเป็นคนอนุรักษ์นิยม เจ้าระเบียบมาก ความสัมพันธ์ที่ดีและไม่ดีของท่านที่เกิดปีระกา ระกาบวกมะโรง เป็นคู่ครองดั่งเทพอุ้มสม แบบว่าอะไรก็ว่าตามกัน ระกาบวกมะเสงมีเสน่ห์เมตตามหานิยม ระกาบวกฉลู เหมือนมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือส่งเสริม ระกาบวกเถาะแรกๆจะดูดี แต่นานไปจะเข้ากันไม่ได้ ทิศที่ดีและไม่ดีของคนเกิดปีระกา ทิศตะวันตกจะสร้างหลักฐานได้เร็ว ทิศตะวันออกเฉียงใต้มีชื่อเสียงโดดเด่นในสังคม และความรักมีความสุข ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ทิศตะวันออกจะวุ่นวายและอยู่ไม่ติดที่ อาชีพที่ถูกโฉลกกับท่านปีระกา ท่านที่เกิดปีระกาเป็นบุคคลที่เกิดในธาตุทอง ฉะนั้นอาชีพที่เหมาะสมจึงมักเป็นงานที่เกี่ยวกับการใช้พรสวรรค์และความคิดสร้างสรรค์ของตนเอง รวมถึงงานที่เกี่ยวกับเหล็กโลหะ สถาปนิก ศิลปิน นักประพันธ์ นักร้อง นักดนตรี นักแสดง นางแบบ นายแบบรถยนต์ โรงงานอุตสาหกรรม ผลิตเหล็กเส้น เสาเข็ม อะไหล่รถยนต์ ทอง เพชรพลอย เครื่องประดับเป็นต้น ดวงชะตาโดยรวมของผู้ที่เกิดปีระกา ท่านที่เกิดปีระกาหรือว่าปีไก่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มีความหวังในการก่อร่างสร้างชีวิตด้วยตัวเอง เหมือนนกที่ออกมาจากไข่จนฝึกบินสำเร็จ และพร้อมที่จะทะยานออกผจญภัยด้วยตัวของคุณเอง คล้ายกับนักศึกษาเพิ่งจบใหม่ จึงมีความมั่นใจสูง ทำให้อยากมีชีวิตที่ดีด้วยตนเอง วางแผนที่จะเข้าครอบครองกิจการ หรือสิ่งที่ตั้งความหวังเอาไว้ คุณจะเริ่มเพิ่มมูลค่าทรัพย์สิน ตลอดจนวางแผนการเงินอย่างมั่นคง มีการริเริ่มสะสมทรัพย์สินเงินทอง และมีความอยากเป็นเจ้าของ ในสิ่งที่หวังอย่างออกนอกหน้า คุณเริ่มมีระเบียบทางการเงิน และประหยัดในการใช้จ่ายเงินมากกว่าปกติ อีกทั้งยังหันมาเริ่มลงทุนอย่างจริงจัง และใช้เงินทำงานแทนคุณ แต่ไม่ควรลืมตอบแทนผู้มีพระคุณ เพราะว่าความกตัญญูจะส่งผลดีต่อตัวคุณเอง ปีนี้คุณมีโอกาสที่จะสร้างผลงานฝากเอาไว้ เช่นเขียนตำราจากประสบการณ์ คุณจะได้รับคำนิยมยกย่อง เพราะสามารถนำความสามารถแก้ไขปัญหาใหญ่ๆ และยากๆได้ ทำอะไรก็คอยตามกระแสสังคมไว้ก่อนจึงจะดี ปีนี้มีดาวอัปมงคลจรเข้ามา เรียกว่าดาวเสียหอและดาวสี่หู้ จะส่งผลต่อการแข่งขันที่มีมากขึ้น ต้องออกแรง ถ้ามานั่งเฉยๆ ก็จะไม่มีผลอันใดเลย ซึ่งอุปสรรคมีทั้งมืดและสว่าง ให้พึงระวังเรื่องของการเงิน แต่ดาวดีก็มีมาก สมกับมังกรเจอกับหงส์ อีกทั้งดาวเมตตาอย่างดาวหวยเต็ก ซึ่งเป็นดาวนักบุญเข้ามา ช่วยเหลือสนับสนุนให้ชีวิตสุขสบายกว่าที่แล้วมา โดยเฉพาะท่านที่ชอบช่วยเหลือและทำบุญก็จะส่งผลเต็มที่ อีกทั้งดาวเที่ยงฮีที่จรเข้ามา ส่งผลให้คนดีๆเข้ามาในบ้าน เช่นเด็กเกิดใหม่หรือผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุน รวมไปถึงดาวปังอังและดาวเอียเบ้ ยิ่งส่งผลดีต่อการติดต่อทุกเรื่อง จะประสบความสำเร็จเกินคาด การงานคนเกิดปีระกา การงานของคุณในปีนี้มั่นคงขึ้น จึงเหมาะสำหรับท่านที่เพิ่งเริ่มทำงาน จะได้รับงานที่ต้องใช้ความสามารถที่เรียนรู้มาอย่างเต็มที่ ตลอดจนได้บริษัทที่มั่นคงและเป็นงานที่ตั้งใจฝากไว้เพื่ออนาคต เรียกว่าทำกันยาวนาน ส่วนงานที่ทำอยู่ก็จะเพิ่มมูลค่าดีขึ้น อาจได้รับการปรับเงินเดือนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ตัวคุณเองจะเกิดสติปัญญาที่ดี ความคิดแจ่มใสชัดเจนต่องานที่ทำ การงานถ้าได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุง อย่ายึดซ้ำซากจะทำให้งานมีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง อีกทั้งดาวเอียเบ เข้ามามีผลดี ดังนั้นโต๊ะทำงานให้ปรับปรุงให้ดูดี อย่าให้รกรุงรัง หรือถ้าได้โยกย้ายก็ยิ่งดีขึ้น คุณมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานขึ้นเป็นหัวหน้าที่มีลูกน้องดีๆ เก่งๆเข้ามาช่วยเหลือ ให้งานมีความก้าวหน้ายิ่งขึ้น การเงินคนเกิดปีระกา การเงินของคุณในปีนี้เป็นปีที่คุณสามารถวางแผนเป็นอย่างดี และเหนือชั้นกว่าเดิมมาก โอกาสมาจากน้ำพักน้ำแรงจริงๆ โชคลาภฟลุกๆ นั้นไม่ใช่ หลักใหญ่ของการเงินมาจากงานประจำที่มั่นคงแน่นอน อยู่ที่ความขยันและอดออม รวมไปถึงการได้งานมากขึ้น เงินทองที่เก็บออมงอกเงยออกดอกดี มีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น และพร้อมที่จะนำเงินสะสมมาเพิ่มการลงทุน คุณจะมีการติดต่ออะไรใหม่ๆ จึงต้องเตรียมเงินในการใช้จ่าย เพื่อให้งานเดินไปได้คล่อง อาจเป็นรายจ่ายที่ไม่สามารถระบุได้ จึงเป็นการใช้จ่ายส่วนตัวที่จำเป็น เพื่อให้ทุกอย่างเดินไปได้อย่างราบรื่น แต่การใช้จ่ายนี้จะส่งผลดีเรื่องอื่นๆมากขึ้นตามมา ข้อห้ามสำหรับปีนี้คืออย่าเสียเงินซื้อของเก่าๆเข้ามาประดับบ้าน จะเกิดความเสียหายตามมาได้ ความรักของคนเกิดปีระกา ความรักของคุณในปีนี้ดีสำหรับผู้ที่คิดจะมีครอบครัวแท้จริง มิใช่รักเล่นๆสนุก ดังนั้นคู่ครองที่จะมาใช้ชีวิตจะเป็นคนที่มีความต้องการสร้างครอบครัว โดยหวังผลต่อการใช้ระยะเวลาดูใจกันมานาน จะสำเร็จผลก็ปีนี้แหละ แรงจูงใจที่ติดขัดอยู่จะผ่านทุกอย่าง ทางผู้ใหญ่จะเห็นด้วยจึงนับเป็นโอกาสทองของคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคุณผู้ชาย อย่าปล่อยให้โอกาสนี้ผ่านไปได้โดยง่าย จึงควรตัดสินใจให้เต็มที่ สำหรับคนโสดก็จะมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่ อาจจะแต่งตัวไม่หวือหวานัก แต่ก็จริงใจ ส่วนท่านที่รอรักต่างแดนต่างถิ่นก็จะได้พบ ได้เจอกันด้วยการเดินทางมาหาและตกลงกันได้ดี สุขภาพสำหรับคนที่เกิดปีระกา สุขภาพของท่านปีนี้แข็งแรงจนสามารถเดินทางไปท่องเที่ยว หรือไปดูงานต่างประเทศด้วยความสุข ส่วนท่านที่เจ็บป่วยบ่อยๆ เหมือนประตูเก่าก็จะดีขึ้นได้หยอดน้ำมันหล่อลื่น ได้พบหมอดี กินยาถูกขนาน โรคร้ายไม่มี ดาวนักบุญจะมาช่วยเหลือให้ความเป็นอยู่นั้น ดีโดยเฉพาะสุขภาพ แต่คุณอาจจะชีพจรลงเท้าแบบต้องเดินทางอยู่บ่อยๆ จะส่งผลต่อการเสี่ยงภัยในสถานการณ์ต่างๆ ขอให้มีสติ รวมไปถึงไม่ควรเชื่อใจสัตว์ทุกชนิดทุกอย่าง จะแย่ลงถ้าถูกหมากัด รวมไปถึงอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับอุปกรณ์การออกกำลังกาย ซึ่งต้องหมั่นตรวจเช็คเป็นประจำ